มาเลยเด้อปาตุไซอยู่ประเทศลาวเด้อ แม่นคนไทยเนาะ โอ้หลายคนสบายดีสบายดี สบายดีเด้อสบายดี
โอเค
สบายดีสบายดี
ใช่สบายดี
เออสบายดีเด้ออยู่ประเทศลาวเด้อประตูชัยฮะเด้อสบายดีเด้อ
สบาย
เออเย้
ครับขณะนี้กำลัง ข้ามสะพานนะครับแม่น้ำงุมนะครับ ทีมงานนักปั่นจากอำเภอบ้านแฮด วันนี้มาด้วยกันสิบสถานีนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นแม่น้ำแพนะครับ หมดยัง
ดี
ปั่นข้ามแม่น้ำงึมนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นแพนะครับ อันนี้ก็มากินตลอดนะครับ มาจัดงานเกษียณผู้บริหารอำเภอบ้านแท่นนะครับ แม่น้ำแม่น้ำงึมนะครับ ยังไม่ถึงที่พักนะครับอีกประมาณสามสิบกิโล ปั่นมาแล้วสี่สิบกว่าโลนะครับ ที่เห็น
เออ เออ
โอเค
yes สบายดีสบายดี
โอเค
โอเค yes
เวียงจันทน์เซ็นเตอร์กินข้าว
เออเข้าใจเข้าใจ
หยุดย่างหยุดย่าง
เออ
จุดที่เดิมแหละสีแดง สภาแห่งชาตินะครับสปป.ลาวนะครับวันนี้ ปั่นจากที่พักเข้ามาเวียงจันทร์นะครับห้าสิบกว่ากิโล นี่ก็เป็นสภาแห่งชาตินะครับ สร้างอลังการสวยงามมากนะครับ ก็จะไปต่อกันที่พระธาตุหลวงนะครับ